สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเจอเจอเอากับคลิปยายจ่อยนะคะยายจ่อยเนาะกับ วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของยายจ่อยเนาะอยู่กับสวนปันสุขของยายจ่อยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ยายจ่อยก็มาตัดผักนะคะ ตัดผักเอ่อยายจ่อยไม่รู้จักชื่อนะคะ <laughs> ยายจ่อยไม่รู้จักชื่อนะคะ มาตัดผักให้เพื่อนนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ ก็ในเมื่อเราเหลือกินแล้วนะคะ เหลือกินแล้วเนาะเราก็แบ่งปันนะ แบ่งปันให้เพื่อนส่วนเพื่อนยายจ่อยก็มีคนเดียวแหละ แต่ว่ายายจ่อยก็ตัดไปแล้วเพื่อนยายจ่อยก็เอาไปกระจายอีกทีหนึ่งนะคะ ไปแบ่งให้คนนั้นไปแบ่งให้คนนี้ใคร อ่าที่เขาอยากกินนะเขากินได้เขากินเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผักชนิดนี้นะคะ ใส่แกงอ่อมนะ อร่อยมากๆเลยอ่ะพี่น้องวันนั้นน่ะ ที่ยายจ่อยคลิปก่อนเนาะที่ยายจ่อยแกงอ่อมนะคะยายจ่อยก็เอาไปใส่นะคะยายจ่อยก็เอาไปใส่หนึ่งหัวอ่า เขาเหมือนผักชีลาวนะ พี่น้องหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะคะเนาะสำหรับผักชนิดนี้นะคะยายจ่อยก็กินเพียงแต่ว่าอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันพอมันโตอ่ะมันโตพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นจะต้องตัดเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดมันก็จะแก่เกินใช่ไหมมันจะแก่เกินกินน่ะมันก็เลยต้องตัดนะคะพอตัดโละเกลี้ยงเราก็ เอ่อเอาพืชชนิดอื่นมาปลูกแทนนะคะก็คือเราก็สามารถปลูกปลูกพืชวนเวียนกันหมุนเวียนกันไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเพราะว่ายังไม่หมดฤดูร้อนเนาะยังไม่หมดก็เราก็สามารถปลูกไปได้เรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ละค่ะนะพี่น้องก็วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของยายจ่อยเนาะก็ปลูกผักปลูกพืช ไม่ใช่ปลูกเฉพาะที่ที่นี่นะคะยายจ่อยอยู่เมืองไทยยายจ่อยก็ทำแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่เมืองไทยยายจ่อยก็ปลูกผักปลูกอะไรปลูกของกินนะอ่า เขาเรียกอะไรอะผักชะอมผักตำลึงผักอะไรก็แล้วแต่แหละที่อยู่ในบ้านยายจ่อยยายจ่อยที่มันมีอะแล้วยายจ่อยปลูกอะมะเขือเอยพริกเอยทุกสิ่งทุกอย่างอะที่ยายจ่อยปลูกนะแล้วยายจ่อยก็ชอบแบบ พอมันมีเยอะแล้วใช่ไหมยายจ่อยก็ชอบเก็บนะเก็บแล้วก็เอาไปแจก เอาไปแจกให้กับคนแก่ในหมู่บ้านพูดง่ายๆก็คือยายจ่อยไม่เคยขายหรอกพี่น้องแต่ว่ายายจ่อยนะจะชอบเอาไปแจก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 ให้คนแก่กินอะไรประมาณนั้นนะนะ <laughs> นั่นแหละก็คือความคิดของยายจ่อยพออยู่ที่นี่เราไม่มีคนแก่ให้แจกเหมือนอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม อ่าอยู่ที่นี่ก็คือเพื่อนของยายจ่อยเพื่อนยายจ่อยเขารู้จักคนเยอะเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนพอผักมันมีเยอะๆแบบนี้ยายจ่อยก็โทรเรียกเพื่อนมาแล้วก็บอกว่าให้เขาเอาผักเนี่ยไปกระจายนะคะไปแจกเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็จะมีพวกเอ่อ ต่างชาตินะเข้ามาอาศัยก็หลายเนาะแล้วก็วิถีชีวิตก็เหมือนบ้านเราแหละก็ประมาณเหมือนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าเออเขาก็ รายได้น้อยพูดง่ายๆแต่ก็เขาก็อยู่ได้สบายแหละนะแต่ว่าเออก็ ถ้าคนที่เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาตินะไม่ใช่คนพื้นเมืองสวิตนะคนพื้นเมืองสวิตเนี่ยจะกินของคนยากมากไม่ค่อยเอาของอะไรจากของใครนะพี่น้องของในสวนยายจ่อยเอาไปแจกให้เขานี่เขาไม่ค่อยเอานะคนสวิตนะนอกจากจะเป็นคนต่างชาตินะจะเป็นคนตุรกีจะเป็นคนไอ้ที่ไหนแบบคนต่างชาติอะที่เขาเข้ามาทำงานในสวิตเนี่ยโอเคอันเนี้ยเขาโอเคเลยก็คือ เขาก็ ผักอันไหนเขากินได้เขาก็เอานะคะเขาคือเขารู้ว่ามาจากสวนเนี่ยก็คือมันปลอดสารพิษอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นแล้วก็รสชาติมันก็จะแตกต่างกับซื้อในห้างนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะชอบกินแต่ถ้าเป็นคนพื้นเมืองสวิตจริงๆนะเราเอาไปให้เขาเนี่ยก็คือเขาไม่มองว่าเรามีน้ำจิตน้ำใจเพอเพอเขาจะคิดว่าเราไปดูถูกดูหมิ่นเขาด้วยเอาซะด้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะนะสำหรับความการที่ยายจ่อยได้ทำสวนทำอะไรก็มีความสุขแบบนี้ละค่ะ
นี่นะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่เราเอา อ่า ผักนะคะเอาผักที่ ต้นหัวหัวนั่นใช่ไหม ยายจ่อยเอาออกไปนะคะเอาออกไปให้เพื่อนไปหมดแล้วยายจ่อยก็เอานี้มาปลูกแทนนะคะเอานี้มาปลูกแทน หกต้นนะคะหกต้นก็เอากระหล่ำนะคะเอากระหล่ำปลีเนาะมาปลูกแทนนะคะพี่น้องค่ะ นะคะเนาะในเมื่อเราเอาของเก่าออกไปเราก็เอาของใหม่นะคะของที่เรากินใช่ไหมกินได้อะไรประมาณนี้เหลือกินเราก็แบ่งเพื่อนพ้องไปนะคะพี่น้องนี่สำหรับมะเขือของยายจ่อยก็ นี่นะคะยายจ่อยปลูกเยอะนะคะมะเขือแล้วก็นี่พริกแดงจินดานะเธอก็เริ่มติดดอกแล้วนะคะพี่น้องนี่ สำหรับยายจ่อยเนาะก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะพี่น้องนี่นะ ก็คือปลูกน้องเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนะคะหกต้นหกต้นนะส่วนตรงนี้นะคะพี่น้องนี่อ๊บเดี๋ยวยายจ่อยพาไปดู โอ้ยยายจ่อยก็แข้งเข่าไม่ค่อยจะดีแล้ว ถือ น้องดอกอะ มะเขือนะคะมะเขือยาว น้อง ยายจ่อยกินไม่ทันนะพี่น้องดูนี่นะ ยายจ่อยกินไม่ทันนะพี่น้องนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็สำหรับสวนยายจ่อยเนาะก็ จะประมาณนี้โอเคเนาะพี่น้องค่ะส่วนนี้ นี่ก็เป็นเอ่อ ผักชีนะคะผักชีเม็ด แก่แล้วยายจ่อยก็ปล่อยไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวยายจ่อยจะเอาไปโรยๆในบ้านในในในถังด้วยนะคะพี่น้องนี่นะ โอเคเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอมาเจอกันใหม่เนาะสำหรับ <laughs> ยายจ่อยนะยายจ่อย ยายจ่อยคนหำหามประมาณนี้แหละนะก็อยู่ในสวนยังอยู่ในสวนอยู่ปกติเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็จะรู้สึกแย่ๆหน่อยเนาะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยเนาะที่มายังมาให้กำลังแรงใจยายจ่อยนะช่วงนี้รู้สึกว่า <laughs> น้ำหนักจะขึ้นนะน้ำหนักจะขึ้นเยอะโอเคนะคะ bye bye นะคะ bye bye ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะคะ